Stop Loss อยู่หลงทางในตลาดหุ้นนะคะ เรายังคงสดจากสตูดิโอที่สยาม Discovery Center นะคะ ช่วงนี้ Nation TV ยังคงเป็นเพื่อนให้กับนักลงทุนนะคะ เราจะเจาะลึกตลาดหุ้นกันทั้งช่วงเช้า ช่วงบ่ายและก็ช่วงตลาดปิดในช่วงเวลา 4 โมงครึ่งด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังคงอยู่ในรายการกับเราค่ะ ท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะคะ คุณธวัชชัย อัศวพรไชยยังนั่งอยู่ในรายการกับเรานะคะคุณธวัชชัยคะบ่ายนี้
ครับ
1,400 ดูแล้วเนี่ยแหมท่าทางจะยากใช่ไหมคะ
ฮะ ค่อนก็ยากพอสมควรนะ test มาทั้งหมดก็ประมาณ
ค่ะ
4 ครั้ง
ค่ะ
นะครับ4 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ย test ตลอดแต่ก็คือยังไม่ได้เห็น 14 นะครับยังเห็น 139 กว่า
อีกนิดเดียวก็ยังไม่เห็นตัวเลข
ปลายๆอีกนิดเดียวส่วนใหญ่จะนิดเดียวเท่านั้นเอง
1,400 จุดนี้ยังไม่เห็นสักทีนะคะ
ฮะ ยังไม่เห็นฮะ
ยังไม่ผ่านสักที
นะฮะ ก็ทำจุดสูงขึ้นไปเป็นจุดทุนนิยม
ค่ะ
นะครับจุดสูงของปีเนี่ยเป็นจุดทุนนิยมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของตลาดจะมีความกังวลใจอยู่
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการเมืองก็อาจจะกดดันให้ตลาดมีลักษณะของการปรับตัวลงมาแถวๆบริเวณแนวรับระยะสั้นๆ 1,380 1,387 อยู่แถวๆนี้นะครับก็คงจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้แต่คิดว่าคงจะเป็นลักษณะของการปรับรอปัจจัยซะมากกว่าและอย่างนึงก็คือเป็นการปรับฐานราคา
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่ตลาดมีการ กลับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับ
ค่ะ จุดสูงสุดใหม่ไม่มีแต่จุดต่ำสุดใหม่ก็ไม่มีใช่ไหมคะ
ฮะ อย่างวันนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับ3วันที่แล้วเนี่ยเริ่มมีให้เห็นละ
จุดต่ำสุดใหม่นะคะเริ่มมีแล้วเหรอคะ
จุดต่ำสุดกว่าเมื่อ3วันที่แล้ว
3วันที่แล้วอ๋อค่ะ
3วันที่แล้วแต่ถ้าพูดถึงเป็นยอดแบบเป็น bottom เลยเนี่ยที่สามารถที่จะลากเป็น
ค่ะ
trend line เนี่ยยังไม่มียังไม่เกิดขึ้น
ยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นยังสบายใจได้อยู่
ยังอีกห่างไกล
เพียงแต่ว่าอาจจะอึดอัดหน่อยสำหรับเซตบ้านเรา
ฮะ ใช่ครับ
นะคะ เอ๊ะทำไมถึงดูอึดอัดจังคะ ดูมูลค่าการซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณเฉียดๆ 15,000 ล้านบาทก็ พอใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ครับก็ถือว่าระดับปริมาณการซื้อขายเนี่ยยังบ่งบอกได้อยู่อย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
นักลงทุนระยะสั้นๆยังคงซื้อขายขายอยู่นะครับพอสังเกตดูตลาดพอเริ่มมีอาการที่จะเทส 1,400 ไม่ได้แล้วหลุดประมาณสัก 1,390 เนี่ยแรงขาย
ค่ะ
จะมากพอสมควรเนี่ยจะขายช่วง สักเปิดมาสักชั่วโมงกว่าเกือบ2ชั่วโมงตลาดเริ่มขายหนักเลยก็คือ
เริ่มเทคแล้วค่ะ
take เลย นะครับพอ take profit ปุ๊บถ้าไม่ลงลึก และไม่หลุด support
เท่าไหร่คะ support
ผมเชื่อว่าแรงขาย support 1,380
1,380 นะคะถ้าไม่หลุด
ครับ
1380
ผมคิดว่าแรงขายที่ขายตอนเช้าเนี่ยจะกลับเข้ามาซื้อละ
จะกลับเข้ามาซื้อแล้วทำกำไรแล้วกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งเพราะว่า support ทำงานได้ดี
กลับเข้ามาซื้อ กลับเข้ามาอีกรอบนึง ฮะใช่ครับ
แบบนั้น นะคะ ปัจจัยที่เราต้องจับตาละคุณธวัชชัยช่วงนี้มีเรื่องอะไรบ้าง เดือนนี้มีประชุมกนง.ด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็คือกนง.เองเนี่ยยัง ก็คิดว่าคงจะไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแต่ในแง่ของการเมืองเองเนี่ยเรา
ค่ะ
คงต้องติดตามกันสักนิดหนึ่งเราจะเห็นภาพกลุ่มของผู้ชุมนุม นะครับก็ ก็ทำให้ตลาดหวั่นไหวเหมือนกันนะผมว่านะคิดว่า
แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะกลุ่มผู้ชุมนุมและดูเหมือนอาจจะไม่รุนแรงทั้งสองฝ่ายเลย
ครับ คือทั้งสองฝ่ายผมคิดว่าเขาคงไม่อยากให้เกิดความรุนแรงนะแต่ออกมาแสดงจุดยืนหรือว่าแสดงความคิดเห็นในแง่ของในเชิงสัญลักษณ์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ในแง่ของความต้องการที่จะให้เป็นเขาเรียกความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับก็แค่นั้นเองนะครับไม่อยากจะให้เกิดการปะทะกันซะมากกว่านะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมดูแล้วไม่น่าจะมีโอกาสอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นดูแล้วปัจจัยลบใหม่ๆไม่น่าจะมีใช่ไหมคะ
ยังไม่มีฮะ
ก็มีแต่เรื่องการเมืองที่เราต้องเฝ้าจับตาส่วนเรื่องฟันโฟต่างชาติแล้วก็เห็นนักลงทุนต่างชาติสลับซื้อสลับขายบ้างเหมือนกันตอนนี้ยังไงดีคะ
ใช่ เขาสลับซื้อสลับขายก็จริงแต่ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยตอนนี้คิดว่าเขาคงจะหยุดละ
ค่ะ
คือด้านซื้อเนี่ย ก็คงจะเป็นลักษณะของการ cover short คืนกลับมาหรือไม่ก็ซื้อในหุ้นหลักใหญ่ๆนะครับในแง่ของ
ค่ะ
ถ้า dividend yield ในหุ้นรายหลักทรัพย์เยอะ นะครับนะฮะอยู่ในระดับที่สูงเขาก็จะเข้ามาทำงานก็คือเข้ามาซื้อละ
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่ง capital gain สูงๆเนี่ยเขาก็จะเข้ามาซื้ออยู่เหมือนกัน
แต่ตอนนี้ยังใช่ไหมคะ
นะครับอย่างนะ upside สูงๆเนี่ยเขาเข้ามาแต่ก็
ยัง upside SET ค่อนข้างจะจำกัดไหมคะ
จำกัดอยู่สักนิดหนึ่งแต่ถ้ายืน
ค่ะ
1,380 ได้ดีเองเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนต่างชาติเองบางส่วนก็จะต้องเข้ามาซื้อละ
ค่ะเอ๊ะบ่ายนี้มีโอกาสเห็นสีเขียวอีกสักรอบไหมคะคุณธวัชชัยคะ
นะครับ มีโอกาสอยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้ให้เยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เปิดทำการสมมติว่าในสัปดาห์นี้เปิดทำการ4วันแล้วเราก็จะเริ่มจะใกล้ใกล้ใกล้วันหยุดยาวอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในช่วงของสงกรานต์เนี่ย นักลงทุนก็อาจจะมีลักษณะเตรียมพร้อมสำหรับการปรับพอร์ตอยู่บ้าง
อืม
นะครับคือกลัวในเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าหลังสงกรานต์เองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าจะมีการชุมนุมนะครับใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะเหมือนกับว่า
ค่ะ
play safe ในระยะสั้นๆนะครับก็ขายระบายพอร์ตออกไปน้ำหนักของพอร์ตระยะสั้นก็จะเหลือนิดเดียวแต่ในแง่ของถ้าเรามองในแง่ความเป็นจริงแล้วการปรับพอร์ตแต่ละครั้งเองเนี่ย
อืมค่ะ อ่า ค่ะ
มักไม่สร้างจุดต่ำใหม่อย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่านักลงทุนระยะ medium term ก็ยังอุ่นใจที่จะถือของ
ยังโฮได้อยู่นะคะยังสบายใจได้อยู่เพราะฉะนั้นต้องปรับพอร์ตกันหน่อยนะคะเดี๋ยวจะแนะนำกลยุทธ์นะคะสำหรับคุณธวัชชัยจะแนะนำให้เราแล้วก็หุ้นเด่นด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราเริ่มทยอยเปิดสายมีนักลงทุนก็ทยอยโทรเข้ามาแล้วนะคะเราจะเปิดกันสักสายสองสายนะคะไปที่สายของคุณสุจิตรานะคะมารอนานแล้วนะคะคุณสุจิตราสวัสดีค่ะ
ยังถือได้อยู่ ครับ ฮะ ครับ ฮะ
สวัสดีค่ะ
ถามได้หนึ่งตัวเชิญค่ะ
ครับ
ขอได้หนึ่งตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะพอดีจะสอบถามตัว PTTGC นะคะ วันนี้เห็นลงมาเยอะเพราะเราติดอยู่ที่ 83 บาทนะคะ
ติดเท่าไหร่นะ
ตัวนี้จะ
อืม
คะ
ซื้อตัวเฉลี่ยหรือยังไงดีนะคะ
ค่ะ PTTGC นะคะ
ครับ
ค่ะ
ติดอยู่ยังไงต่อดีคะตัวนี้
ก็คืออาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับในเรื่องของราคาผลิตภัณฑ์เขาอยู่ตัวหนึ่งก็คือพาราไซลีนซึ่งตัวนี้เองเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างจะ
ค่ะ
มากพอสมควรแล้วก็ แต่ถ้าดู ดูลักษณะที่เกี่ยวข้องกับ GC แล้วจะมีสัดส่วนที่น้อยนะ
ค่ะ
ฮะก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้เกิดแรงขายตรงนั้นลงมาได้นะครับแล้วก็ จะมี support ที่สำคัญเลยก็คือช่วงของ 69 บาท 50 สตางค์นะ
ประมาณหน้ากระดานนี้เลยนะคะไม่ห่างจากกันเท่าไหร่
ฮะก็ระดับราคาแถวๆนี้นะถ้าไม่ได้ต่ำกว่า
ค่ะ
69.5 เนี่ยแล้ววันนี้นะ ปิดขึ้นไปยืนเหนือประมาณสัก 70 หรือ 70 สลึง 70 50 ได้นี่ถือว่าดีๆมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
rebound กลับนะครับนั่นก็หมายความว่าระยะสั้นๆถ้าคุณจะ speculate buy ซื้อที่ 69.5 หรือ 69.75 ก็ได้แล้วก็ลุ้นปิด 70 บาท
ค่ะ
ขึ้นไปเหนือขึ้นไปนี่ถือว่าดีหมด
ค่ะ
นะครับแล้วก็กำหนดจุด stop loss ไว้อยู่อย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่า stop loss ไว้อยู่ที่ประมาณ 69 บาทถ้วนๆถ้าหลุดก็คือหลุดเลยนะก็จะเป็น sell signal จะต่อยอดขาลงมาได้อีก
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเราคาดหวังในลักษณะของการจบรูปแบบ V shape กับหัวพอกลับหัวเสร็จจะเกิด double bottom แล้วจะ rebound ไหมอันนี้คือประเด็นถ้าปิดยืนเหนือ
ค่ะ
70 นี่น่าจะมีโอกาสสูง
เพราะฉะนั้นคนที่อาจจะรอจังหวะสะสมก็ลองปรับกลยุทธ์ตามนี้ด้วยได้เหมือนกันแต่ใครที่ติดอยู่ด้านบนอย่างท่านนี้ติดที่73บาทก็อาจจะถือไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ครับ ฮะ อาจจะต้องถือสักนิดหนึ่งยังถ้าจะซื้อเพิ่มก็คือซื้อประมาณ 69.50 69.75 แถวนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะครับถัวเฉลี่ยเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ
ต่อกันที่สายคุณสาโรจน์เลยนะคะขอเป็นสายสุดท้ายนะคะคุณสาโรจน์สวัสดีค่ะ
ครับไอเฟกเนี่ยผมติดอยู่3.50 บาทมาเดือนหนึ่งแล้วครับ
ไอเฟกใช่ไหมคะ
ครับติดมาเดือนหนึ่งแล้ว 3.50 บาท
3 บาท 50 นะคะได้ค่ะฟังทางทีวีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
3.50 บาท
สำหรับตัว iFEC นะคะทำยังไงต่อดีคะตัวนี้
นะฮะ ก็
3 บาทกว่า
คือไอเฟกเนี่ย พอจบเรื่องราว story ต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เปิดกระโดดลงมาพอเปิดกระโดดลงมาเนี่ยยังมีแรงขาย
ค่ะ
ต่อเนื่องลงมาแต่มาระยะหลังนี้นะครับตั้งแต่ในช่วงของตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมาเนี่ยนะครับหรือว่าย้อนหลังไปช่วงปลายเดือนที่แล้วเองเนี่ย
ค่ะ
นะครับแรงขายหายไปนะสังเกตดูแรงขายจะหายไปอย่างชัดเจนมากเลยแล้วก็เริ่มที่จะนิ่งๆทรงๆระยะสั้นๆมีโอกาสที่จะปรับตัวในลักษณะแอ่งกระทะคว่ำลงมานะครับหรือว่า rounding top เนี่ยนะครับ
แสดงว่ามีโอกาสลงต่ออย่างนั้นสิคะ
ลงมา ได้อีกนิดนึงไม่เยอะนะ ก็อาจจะ ลงมาได้ที่แถวๆประมาณนะครับ ก็คือ bottom เดิมของเขาอยู่ในช่วงของช่วง
เท่าไหร่คะ
ระดับ2บาท92สตางค์ถึง2บาท
ก็อีกนิดนึง
90สตางค์อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะมี
ซื้อเพิ่มได้ไหมคะ
ได้นะผมว่าได้นะ
ค่ะ
ลักษณะที่ซื้อสักนิดหนึ่งเก็บไว้หรือว่าเพิ่มเฉลี่ยในพอร์ตเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะรอสักนิดหนึ่งในช่วงของการ rebound กลับถ้า break up 3บาท10สตางค์ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็น
ค่ะ
buy signal ในรูปแบบที่เป็น W ใหญ่ๆเหมือนกันนะ ฮะตอนนี้เขากำลังปรับอยู่ในช่วงของการปรับลงมา
แต่ว่าต้องเบรกก่อนใช่ไหมคะ3 บาท ค่ะ
ปรับมา292 290ซื้อเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็รอลุ้นที่จะ
ค่ะ
break up หรือว่า rebound กลับขึ้นไป3บาท10สตางค์ break up ก็ถือว่าดีละนะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าไม่ break up ก็มาปรับกลยุทธ์กันอีกทีก็มาติดตามรายการ
ครับ
Stop Loss ของเราโทรเข้ามาใหม่ในสัปดาห์หน้าก็ได้นะคุณธวัชชัยก็จะมาทุกสัปดาห์เลยนะคะทีนี้มากำหนดกลยุทธ์กันนิดนึงค่ะคุณธวัชชัยคนมีหุ้นอยู่เอายังไงต่อดีคะแล้วก็คนที่ยังไม่มีหุ้นอยู่จะซื้อหุ้นนี่ตัวไหนยังซื้อได้อยู่คะเนี่ย
ได้ครับ ครับ คือมีหุ้นอยู่เนี่ยนะอาจจะอึดอัดใจจริงๆนะคืออย่างผมหยุด
ค่ะ ลุ้นนะคะ
long weekend 3วันเนี่ยผมก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามติดตามข่าวเนี่ยไปข้างนอกก็มีเนี่ยเครื่องไม้
ได้ไปเที่ยวบ้างไหมคะ
ก็มีไปทำธุระอะไรบางอย่างนะครับก็ไป
ค่ะ
ผ่านแถวแถวสัตหีบอย่างเงี้ยเราก็ต้องหยิบขึ้นมาดูละแป๊บๆเดี๋ยวหยิบดูแล้วว่าประมาณเท่าไหร่
ค่ะ เออ ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นได้ว่า ทำให้คนกระตือรือร้นที่จะติดตามข่าวการเมืองมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยกดดันอยู่หน่อยนึงแต่กดดันยังไงก็แล้วแต่
ค่ะ
SET Index ยังไม่มีจุดต่ำใหม่
ในจุดต่ำใหม่ก็ยังโอเคอยู่นะคะยังสบายอกสบายใจอยู่
ก็ยังถือครองได้ยังถือครองได้ ครับถือครองได้ที่ medium term
อ่ะลุ้นต่อลุ้นต่อคนมีหุ้นลุ้นต่อ medium term
ลุ้น ต่อไป
คนระยะสั้นหน่อยอาจจะขายทำกำไรไม่ผ่าน 1,400 ตอนนี้
1,400ก็ขายแล้วก็ลงมาก็รอซื้อ
1380 จับตา support ในบริเวณนี้อาจจะซื้อได้ถ้าหากว่าเราเห็นว่าไม่หลุดแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาช่วงบ่ายนี้นะคะส่วนคนที่รอจังหวะซื้อจริงๆค่ะเราเลือกหุ้นจากพื้นฐานดีๆตอนนี้ดูกลุ่มไหนดีคะคุณธวัชชัย
1380 ครับ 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 กลุ่มที่มีพื้นฐานรองรับแล้วก็มีเขาเรียกว่า
ค่ะ
ผลกำไรที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยยังคงเป็นกลุ่มของธนาคารอยู่นะ
ค่ะ น่าจะเป็นธนาคารอยู่นะคะดูแล้วตัวไหนดูมีเสน่ห์สุดๆค่ะสำหรับกลุ่มธนาคาร
ครับ กลุ่มธนาคารเนี่ยเราชอบในตัวของคือธนาคารขนาดใหญ่ชอบหมดแต่วันนี้เราแนะนำในตัวของ
ค่ะ
SCB นะ
SCB ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
ครับกลุ่มแล้วก็ Fair Value อยู่ที่191 บาทนะครับเนี่ยคือลักษณะของเขาเองเนี่ยมองแล้วก็ยังมีโกรทเติบโตอยู่ได้ประมาณ
191 บาทนะคะ
8% year on year นะครับก็ถือว่ายังคงดีอยู่ในแง่ของการปรับตัวลดลงมาของเขาจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะผมมองในลักษณะอย่างนั้นก็คือ
ค่ะ
ช่วง support จะอยู่ที่ประมาณ
เท่าไหร่คะ
161 บาทถึง
161
159 บาท
อาจจะรอย่อนิดนึงไหมคะตอนนี้รู้สึกราคาก็เขียวๆฝืนตลาดเหมือนกันหรือว่ายัง
แล้วเท่านี้ ฝืนตลาดขึ้นไปสักนิด หนึ่ง
follow buy ได้อยู่
คือ
รอย่อดีกว่าใช่ไหมคะ
ถ้าใครมีเนี่ยสบายๆ
ก็ถือต่อได้
นะครับแต่ใครที่ยังไม่มีเนี่ยรอจังหวะซื้อกันสักนิดหนึ่งอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
หาจังหวะในการเข้าซื้อนิดหนึ่งแล้วก็ช่วงของการปิดสูงกว่า160อาจจะ164ขึ้นไปเนี่ยคุณอาจจะตามไปสักนิดหนึ่งตามไปดูทดลองคือมันจะมีการทดลองรับแต่ก่อนเราเคยทดลองรับด้านล่างตอนนี้เราอาจจะทดลองตามขึ้นไปซื้อดู
ค่ะ ค่ะ ตามไปนี่คือตามซื้อใช่ไหมคะ ค่ะ ก็คือเคาะเลยเคาะขวาเลยไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องตั้งบิดรอแล้วอย่างนั้นนะคะทดลองดูเลย
เคาะเลยฮะทดลองดูหน่อยหนึ่ง ก็รอนิดหนึ่งครับ ครับ
นะคะถึงแม้ว่าเซ็ตจะไม่ผ่าน 1,400 แล้วจะย่อแรงเราก็ไม่สนใจอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ถ้าย่อแรงมีผลนะถ้าย่อแรงมีผลถ้า SET Index ย่อแรงนั่นหมายความว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับผมเชื่ออย่างนั้น
แต่ตอนนี้ดูแล้วยังไม่มีภาพนั้นนะคะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันค่ะ
ยังไม่มีนะครับอาจจะมีก็คือในแง่ของกระแสข่าวเข้ามาแค่นั้นเองแต่ภาพความเป็นจริงยังไม่เกิด
ค่ะ
นะครับ
ดูแฟร์ก็ดูไกลเหมือนกันนะคะ190 กว่าบาทแต่ดูก็กลุ่มธนาคารปีนี้อึดอัดเหลือเกินนะคะไม่ไปไหนสักทีดู
ครับ 191 บาท
GDP ประเทศก็ลดลงกันเรื่อยๆกลุ่มนี้จะยังมีเสน่ห์ใช่ไหมคะ
คือยัง ไม่ไปไหนแต่ถ้าเรามองในแง่ของปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะ
คือเลือกในลักษณะหุ้นที่มีอัตราการเติบโตของรายได้ก็ดีของกำไรก็ดีเราจะต้องมามองกลุ่มธนาคารเพราะว่าเป็นกลุ่มธนาคารเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างการตั้งสำรองของเขาเนี่ยถือว่า
แข็งแกร่ง
หนาแน่นมากเลยคือเงินทุนสำรองเขาเนี่ยหนาแน่นมากแต่ถ้าคุณจะมองในแง่ของหุ้นที่จะเล่นความผันผวนนี่ก็จะอีกกลุ่มหนึ่งแต่ในแง่ของความเติบโตในแง่ของ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเทคนิคที่มีโอกาส rebound ไปเรื่อยๆคือก็คงจะซิกแซกขึ้นนะก็จะ
ค่ะ ค่อยๆไปนะ คะค่อยๆปันผลค่อยๆมีส่วนต่างของกำไรของราคาหุ้น
sideway up นะค่อยๆไป ครับตัวนี้ก็ยังมีปันผลอยู่นะ
นะคะ
SCB ยังมีปันผลอยู่
ค่ะก็คือเป็นลักษณะของการลงทุน
ครับใช่
นะคะก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะสุดท้ายค่ะอยากจะให้พี่หวานแนะนำนักลงทุนปรับพอร์ตช่วงนี้หน่อยนะคะดูแหมตอนนี้ 1,400 ไม่ผ่านสักทีนะนักลงทุนต้องทำยังไงต่อดีคะแล้วก็จะหยุดยาวด้วย
ครับคือปรับพอร์ตเนี่ย
ค่ะ
ต้องดูด้วยว่านักลงทุนอยู่ในระยะแบบไหนนะครับลักษณะของหุ้นของเราเนี่ยเป็นลักษณะของการเล่นแบบไหนนะครับมีความผันผวนเยอะไหมถ้ามีความผันผวนไม่เยอะเนี่ยก็ใจเย็นนะครับก็รอถ้ามีปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
มากๆเนี่ยรอซื้อเลยนะครับรอซื้อเพิ่มเข้าไปแต่ถ้าเล่นระยะสั้นๆช่วงนี้เองอาจจะมีความผันผวนสักนิดหนึ่งเป็นลักษณะของการตั้งรับซะมากกว่า นะครับเป็นการตั้งรับที่ 1,380 จุดแล้วก็เลือกหุ้นที่มีสภาพคล่องสูงถ้าเล่นสั้นนะครับแต่ถ้าเล่นมี medium term เองเนี่ยเลือก upside สูงๆก็คือส่วนต่างระหว่าง fair value กับในเรื่องของ market price นะครับหรืออาจจะเลือกหุ้นที่
ค่ะ
กำลังอยู่ในช่วงของการ ex dividend แถวๆนี้ก็มีนะกลุ่มธนาคารหลายหลักทรัพย์ตอนนี้
อ๋อใช่ใช่ต้นเมษายนนี้นะคะจะเริ่มทยอยประกาศปันผลกัน
หลัง กลางๆเมษาก็มีละ
ยังพอสะสมได้อยู่
ใช่
SCB ก็ได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
SCB รู้สึกจะ X วันที่11นะวันที่ 11ละ
ค่ะ ซื้อตอนนี้ยังทันใช่ไหมคะ
ยังได้ X อยู่นะครับ
ยังได้อยู่นะคะ แล้วถ้าดูภาพของตลาดตอนนี้นาทีนี้ก็เปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะแต่ชนีล่าสุดติดลบ5จุดนะคะ 5.75 จุด
ครับ นะ
1,386.26 จุด support 1,380 ที่คุณธวัชชัยบอกยังคงทำงานได้ดีนะคะบ่ายนี้ก็ลุ้นๆกันต่อไปนะคะว่าดูแนวโน้มเป็นยังไงแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วยังสบายอกสบายใจได้อยู่ไม่น่าจะปรับฐานแรง
ครับ ฮะ ยังไม่ให้ปรับฐานแรง
ค่ะ ค่ะก็ชัดเจนครบถ้วนนะคะช่วงนี้เองค่ะคุณธวัชชัยจะหยุดยาวนี่น้องคุณจะต้องถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ถือเงินสดกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ครับ คือบางท่านอาจจะกังวลใจนะครับว่าเราควรถือครองหุ้นเท่าไหร่ดีคือคิดอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ว่าถ้ามีการปรับพอร์ตล่วงหน้าคือนักลงทุน บางกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มสถาบันก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะมองประเมินความเสี่ยงในช่วงของวันหยุดยาวแล้วต้องการ
ค่ะ
redeem ออกไปก็คือถือเงินสดไว้มากหน่อยนึงเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งมีความจำเป็นนะเขาก็อาจจะถือกองเงินสดเยอะแล้วจังหวะในการขายของเขาเนี่ยลงมารุนแรงเนี่ยท่านนักลงทุนไม่ต้องคิดนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์เข้าซื้อเลย จะใช้กลยุทธ์อย่างนี้ซะมากกว่า
ถ้าลงแรงๆนะคะเซ็ตลงแรงๆลงแรงๆวันแรกเลยหรือเปล่าคะที่เข้าซื้อ
ถ้าลงแรงๆนี่ผมคิดว่าเข้าซื้อแล้วล่ะ ลงแรงๆก็อาจจะช่วงคือถ้าเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ซื้อเลยนะครับก็คือก็ต้องซื้อแหละ
วันแรกก็ซื้อเลย
ก็ซื้อแล้วล่ะฮะ
ถ้าวันที่2ลงแรงอีกซื้ออีก
ก็ต้องควรจะซื้อเพิ่มขึ้นอีก
ต้องมีเงินเยอะๆนะคะอย่างนี้
ก็อาจจะทยอยก็ได้นะลงแรงวันแรกก็ซื้อเข้าไปสัก20นะครับแล้วก็อีกสัก30ถ้าลงอีกนะอีก 30สมมุติว่าเกิดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเกิดซึ่งเราเองมองภาพอย่างนั้น
ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดใช่ไหมคะ
ไม่อยากให้เกิดหนึ่งแล้วก็โอกาสในการเกิด
แต่ถ้าเกิดถือเป็นโอกาสที่ดี
จะน้อยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดปุ๊บเนี่ย ใครไว คือก็น่าเสี่ยงอ่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่าเมื่อถัวความเสี่ยงออกมาแล้วเนี่ยคุ้มนะครับอันนี้นี่ประเด็นหนึ่งส่วนปัจจัยระยะสั้นๆเองเนี่ยนักลงทุนผมเชื่อว่าจะหยุดนะครับจะหยุดการซื้อขายแล้วก็ลดปริมาณการซื้อขายลงนะครับอย่างสมมติคุณเคยซื้อสัก100,000
ค่ะ
คุณอาจจะเหลือสัก 50,000 มากที่สุดละนะครับก็คือลดไปครึ่งหนึ่งก็อาจจะ
ค่ะ
ผ่อนตรงนั้นได้บ้างนะครับแต่อย่าลืมว่า โดยสถิติแล้วเนี่ยในช่วงของ พ้นสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยตลาดหุ้นของเรามักจะมีความผันผวนแรงขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะชัดเจนนะคะช่วงนี้ก็บริหารจัดการเผื่อเงินไว้ในกระเป๋านะคะถ้าเกิดวิกฤตมาก็ซื้อเข้าไป
ครับ ครับ ซื้อฮะ
นะคะหุ้นเด่นวันนี้แนะนำเป็นตัวของ SCB นั่นเองก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีกับตลาดหุ้นไทยในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณธวัชชัยมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายแล้วนะคะล่าสุดดัชนีเปิดตลาดมาเริ่มฟื้นขึ้นมาบ้างเล็กน้อยต้องไปลุ้นกันต่อค่ะแต่ว่าถ้าหากใครอยากจะทำการบ้านบ่อยๆนะคะเดี๋ยวช่วงเวลา 4:30 น.ปิดตลาดเปิดมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะมาเจาะลึกให้ฟังพร้อมปรับกลยุทธ์ไปพร้อมๆกันค่ะช่วงนี้คุณธวัชชัยดิฉันธนวัฒน์และทีมงานลากันไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ